เภสัชโคตรจะน่าเบื่อ วันนี้เนี่ยจะมาเล่ามุมที่มันน่าเบื่อมากๆของเภสัชละกันอ่ะหลายๆคนคงแบบนึกภาพออกแหละ ก็คืออยู่หน้าร้านขายยาเนาะจริงๆอ่ะถ้าเราอ่ะมาร้านขายยาเนี่ยช่วงบ่ายสามนะจะรู้เลยว่าเงียบมากเงียบแบบตบยุงได้เลยอ่ะเพราะว่าช่วงบ่ายสามเนี่ยคือมันเป็นช่วงที่แบบคนก็ยังทำงานอยู่อะเนาะทำให้เหมือนเภสัชช่วงเนี้ยก็คือค่อนข้างจะว่าง ซึ่งถามว่ามันน่าเบื่อไหมมันก็น่าเบื่อมากแหละเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรทำเลยอ่ะคือเราไม่ได้คุยกับคนไข้ ซึ่งเราก็ต้องเอาเวลาว่างไปจัดร้านสั่งยาทำให้เภสัชหลาย ๆ คนเนี่ยเขาก็แก้ความน่าเบื่ออันเนี้ยโดยการที่ว่าเขาก็ไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซะก็คือว่าแบบเออเราก็ถ่ายคลิปหน้าร้านขายยาให้ความรู้ อันเนี้ยก็เป็นวิธีการแก้เบื่อของเขา จริง ๆ แล้วอาชีพเภสัชเนาะมันก็มีอีกหลายมุมเลยที่สนุก เช่น บริษัทยาเนาะเซลล์หรือว่า marketing อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะออกไปเจอหมอ ซึ่งเราก็ต้องทำการตลาดเราก็เหมือนแบบจะต้องหาวิธีการสื่อสารน่ะให้คุณหมอเขาแบบเข้าใจโดยที่มันไม่ตึงเครียดเกินไป พี่เพคนไหนที่คิดว่าวิชาชีพเราน่าเบื่อบ้างลองพิมพ์มาบอกได้นะ